สวัสดีค่ะ วันนี้ลอง stream วันนี้ลอง ถ่ายทอด ไม่ใช่สิ ลองไลฟ์สดดูนะคะ ทดสอบ อุปกรณ์นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสัปดาห์แห่งพระพุทธศาสนานะคะ พรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่วัน วิสาขบูชานะคะ ท่านที่ ชาวพุทธทั้งหลายก็คงได้เตรียมตัวไปทำงาน ในวันพรุ่งนี้นะคะ เท่าที่ทราบก็คือตามข่าวสารนะคะ ก็จะมีบางชุมชน ก็ จะหยุดการทำงานในวันพระใหญ่หรือวันพระ8ค่ำ15ค่ำนะคะ ซึ่งคนในสมัยก่อนก็ จะมีการหยุดวันโกนวันพระนะคะ ตอนหลังเมื่อ เราเข้าสู่ระบบ NEC เราก็เลย เราก็เลยเปลี่ยนวันหยุดมาเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่ง ก็ไปตามระบบสากลนะคะ มันก็มีข้อดีนะคะว่าเมื่อหยุดตามสากล ก็ เวลาเราจะไปมาไหนมาไหนนัดกับใครอะไรก็วันหยุดก็จะตรงกันนะคะ แต่ถ้า เราหยุดวันพระ เหมือนสมัยเมื่อก่อนนะคะ แล้วบางเราที่ทำงานของเพื่อนเราหรืออะไรเนี่ยจะหยุดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะพบเจอเพื่อนได้นะคะ ฉะนั้นในการปรับมาเป็นระบบของ หยุด วันเสาร์อาทิตย์นะคะ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ แต่ข้อเสียมันคงมีมากกว่ามั้งคะในมุมมองของ แดงเองนะคะ เพราะว่าคนเข้าวัดน้อยลงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณสมปองเข้ามากดให้แล้วก็ออกไป เป็นการเทสนะคะ เป็นการเทส ก็ฝึกการ ออนไลน์สดก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราได้ฝึกพูดด้วยนะคะ เพราะว่า ผู้สูงอายุเรานะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่อง ของการพูดนะคะ พูดที่ไม่ต่อเนื่อง แล้วก็บางครั้งคิดเร็ว พูดไม่ทัน บางครั้งพูดไม่ทัน สมองไปละ คิดเร็วแต่พูดไม่ทัน บางครั้งก็ คิดไม่ทันพูดออกไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลอง stream ลองนั่นสดดูนะคะ test ดูแล้วก็ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ฝึกทำเป็นครั้งแรก ก็เห็นหลายๆท่านนะคะ ก็บอกว่าเวลา ฝึกออนไลน์ครั้งแรกนะคะ จะไม่ค่อยมีสมาชิกเข้ามาชมอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ เอาเท่าที่ทุกคนสะดวกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับเราก็ มาฝึกพูดแล้วก็หาเพื่อนดูนะคะว่าช่วงเรา ออนไลน์ อยู่ มีใครบ้างที่ในเวลานี้ยังไม่มีใครที่ยังไม่ได้พักผ่อนก็จะเข้ามาดูเรานะคะ หรือคนที่ต้องการเพื่อนคุยก็จะเข้ามาในเวลานี้ ซึ่งเวลานี้เหมาะสำหรับ คนที่ยัง นอนไม่หลับหรือไม่ก็เป็นคนที่นอนต่างเวลากับเรานะคะ ก็ขอขอบคุณสมาชิกนะคะที่เข้ามารับชม ครั้งนี้ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมอีกครั้งนะคะ เพราะว่า ครั้งนี้เป็นการเทสทดลองนะคะในการ ไลฟ์สดนะคะ ซึ่งก็เป็นการฝึกพูดแล้วก็หาเพื่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ
อ๋อแม่น้อยอุดร สวัสดีค่ะ เข้ามาคุยด้วยคุณสมพงษ์
อ๋อแม่น้อยอุดรสวัสดีค่ะเข้ามาคุยด้วยคุณสมแม่น้อยอุดรสวัสดีค่ะเข้ามาคุยด้วยคุณสม
รัชนกแฟมิลี่เปล่าค่ะสวัสดีค่ะ
รัชนกแฟมิลี่
แม่น้อย ลองไลฟ์สดดูนะคะ
แม่น้อยลองไลฟ์สดดูนะคะแม่น้อย ลอง ไลฟ์สดดูนะคะแม่น้อย ลอง ไลฟ์สดดูนะคะ
พอดีจริงๆแล้วของ YouTube ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะ โดยทั่วไปถึงจะไลฟ์สดได้นะคะ ต่อมานี้เพิ่งทราบกฎใหม่ของ YouTube นะคะ ถ้ามีผู้ติดตามประมาณ
YouTube นะคะ
50 คนก็จะสามารถที่จะไลฟ์สดได้แล้วนะคะ
50 คนก็จะสามารถที่จะไลฟ์สดได้แล้วนะคะ
ทำไม ตอนนี้5 ทุ่มแล้วทำไมแม่น้อยยังไม่นอนนะคะ
ตอนนี้5 ทุ่มแล้วทำไมแม่น้อยยังไม่นอนนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านและอยู่ที่ไหนคะแม่น้อย
ตอนนี้อยู่ที่บ้านและอยู่ที่ไหนคะแม่น้อย ตอนนี้อยู่ที่บ้าน
แม่มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
แม่มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ที่มีชม2 คนนี่ก็คือแม่น้อยนะคะ แม่น้อย1 คน
ชมสองคนนี่ก็คือแม่น้อยนะคะแม่น้อยหนึ่งคน
แล้วก็ ช่อง สว
แล้วก็ ช่องสว
สวสุขใจนะคะที่ยังรับชมอยู่
สวสุขใจนะคะที่ยังรับชมอยู่
มันไม่ง่วง <laughs> ใช่ค่ะวัยนี้ไม่ง่วงค่ะแม่น้อย
มันไม่ง่วง ใช่ค่ะวัยนี้ไม่ง่วงค่ะแม่น้อย
แดงก็อยู่ที่บ้านนี่แหละวันนี้ก็ มีเรื่องที่
แดงก็อยู่ที่บ้านนี่แหละวันนี้ก็
ตกอกตกใจเล็กน้อยนะคะ
มีเรื่องที่ ตกอกตกใจเล็กน้อยนะคะ
พอดีว่าข้างบ้านเนี่ยก็พยายามทำความสะอาดให้สะอาดมากที่สุดนะคะแต่ว่าบังเอิญช่วงนี้ก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าใบไม้ร่วงนะคะ
ว่าข้างบ้านเนี่ยก็พยายามทำความสะอาด ให้สะอาดมากที่สุดนะคะแต่ว่าบังเอิญ ก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าใบไม้
ก็ร่วงมาแล้วก็ไม่ได้กวาดไม่ได้เผานะคะก็จะทำไว้เป็นปุ๋ยหมักและขณะเดียวกันก็คือบ้านเนี่ยต่อจากบ้านจะเป็นสวนนะคะก็จะใช้วิธีเลียนแบบธรรมชาติก็คือใบไม้ที่ร่วงลงมาเนี่ยแดงก็จะให้มันเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็คลุมหน้าดินไปโดยเฉพาะนะคะโดยปกติทั่วไปทุกปีเนี่ยจะซื้อ ฟางเป็นมัดๆนะคะ มากระจายเพื่อคลุมใต้ต้นหม่อนใต้ต้นไม้ไม้ผลนะคะในสวนใกล้ๆนี้นะคะ แต่ปีนี้ ด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยแล้วก็มองว่า เกษตรกรที่ปลูกข้าวรอบๆที่นี้นะคะเขาก็ยังใช้สารเคมีอยู่แต่ว่าในสวนในบ้านของแดงเนี่ยแดงไม่ได้ใช้สารเคมีเลยค่ะถางหญ้าก็ถางเองนะคะถางหญ้าก็ถางเองโดยที่ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยใช้วิธีว่า เลียนแบบธรรมชาติใบไม้ให้ปกคลุมเองนะคะแล้วก็สะสมเป็นปุ๋ยนะคะ
แบบธรรมชาติใบไม้ให้ปกคลุมเองนะคะแล้วก็สะสมเป็นปุ๋ยนะคะ
เหงาไหมคะแม่น้อยคนโสด คนโสดอยู่คนเดียวคนมีลูกมีหลานลูกหลานก็ไม่อยู่ด้วยนะคะ
ไม่คะไม่น้อย คน โสดอยู่คนเดียวคนมีลูกมีหลานลูกหลานก็ไม่อยู่ด้วยนะคะ
แม่น้อยยังดีนะคะยังมี
ไม่น้อยยังดีนะคะ
ลูกค้าขายของนู่นนี่นั่น แต่แดงนี่ขายของไม่ออกเลยค่ะ
ลูกค้าขายของนู่นนี่นั่น แต่แดงนี่ขายของไม่ออกเลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะไป ดูความ
พรุ่งนี้ก็
ไปฟื้นความรู้ตัวเองนะคะเกี่ยวกับการทำพิซซ่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
จะไป ดู ไปซื้อความรู้ตัวเองนะคะเกี่ยวกับการทำพิซซ่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าไปเรียนมาแล้วไม่มีทุนนะคะ
จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าไปเรียนมาแล้วไม่มีทุนนะคะ
ค่าอุปกรณ์ค่าเครื่องตีแป้งค่า คืออะไรเตาอบนะคะ ซึ่งมีราคาแพงจะต้องมีเงินทุนอย่างน้อยประมาณ 50,000 ขึ้นไปนะคะ ก็บวกลบคูณหารแล้วลงทุนเป็นก้อนแต่มาเก็บเบี้ยได้ทุนร้านซึ่งก็ทำอยู่นะคะ5 บาท 10 บาท ทุกวันนี้ก็ลำบากก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมฝีมือตัวเองก็ไม่ work ก็ยังไม่นั่นก็เลยตอนนี้ วันนี้ก็เลยไปฝึกดูนะคะ ปั้นแป้งด้วยมือเอง สั่งซื้อแป้งพิซซ่ามาแล้วก็ลองทำนะคะ กับน้องเขยน้องสาวช่วยกันทำลองดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะไปทำการ เอาแป้งทำเป็นแผ่นโดนะคะ แล้วก็ผลิตอุปกรณ์เองนะคะ ผลิตกับอุปกรณ์กันเอง ลองทำดูนะคะว่าจะทำได้หรือไม่นะคะ ดัดแปลงทุกอย่างนะคะ ซื้อแป้งพิซซ่ามาใช้สัดส่วน ผสมตามที่เรียนมานะคะ แต่ว่าวิธีการที่จะใช้เครื่องก็เปลี่ยนมาใช้มือแทนนะใช้แรงคนทำเองก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ลิ้มรสนะคะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า ทำน้ำซอสแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นานแล้วค่ะจากรุ่นที่แล้ว ก็ฝึกไปทีละอย่าง แต่รสชาติของซอสทุกคนก็ชมว่าอร่อยดีนะคะ อันนี้ก็สั่งซื้อแป้งมาประมาณ10 โล สั่งอุปกรณ์มาแล้วก็ยังไม่ได้ทดลองทำเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองทำนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็เยอะ ผู้ถูกกักตัวก็เยอะนะคะ รอบบ้านก็ไม่ได้ค่อยไปไหน แล้วก็ ไม่กล้าออกไปซื้อ อาหารข้างนอกด้วยนะคะ ก็กินอยู่ในบ้านนะคะ ก็เลยมีความคิดไอเดียว่าถ้าเราทำพิซซ่าได้ส่วนหนึ่ง เราก็จะได้นำไปเยี่ยมผู้ที่โดนกักตัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นทุนถ้าเราทำเองมันก็จะน้อยนะคะแต่ถ้าเราไปซื้อมันก็จะหลายตังค์นะคะ ฉะนั้นถ้าเราทำเองได้อะไรทำเองได้เราก็สามารถที่จะไปแบ่งปันกับผู้ติดเชื้อโควิดได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีค่อนข้าง หลายบ้านหลายครอบครัวอยู่นะคะ ก็แดงเองก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมใครเพียงแต่ ทักทายให้กำลังใจตาม Facebook ตามไลน์ไปนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไป หิ้วอาหารเข้าไปเยี่ยมอย่างเป็นทางการกันเลยสักทีเดียวนะคะ วันนี้ก็มีท่านผู้ชมอยู่4ท่านนะคะ ก็เป็นพลังเงียบนะคะ เพราะว่า ข้อความไม่ขึ้นนะคะ
ความไม่ขึ้นนะคะ
แชทสดข้อความไม่ขึ้นก็เลยรู้ ข้อความล่าสุดก็จะมี เพียงข้อความจากแม่น้อยนะคะนอกนั้นก็คือพลังเงียบขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่นอนดึก วันนี้ก็ ขอจบการ เทสไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยว จะ มีโอกาสแล้วก็จะมาฝึกการไลฟ์สดใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในครั้งนี้
มากนะคะที่เข้ามาให้
<coughs> ใครที่นอนดึกนะคะก็คงมีโอกาสได้เจอกันนะคะตอนนี้ก็ขอ ฝึกการพูดการสนทนาไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะวันนี้ก็ประมาณ 15-16 นาทีนะคะ
วันนี้ก็ประมาณ
15 นาทีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีดูแลสุขภาพนะคะ
ทุกท่านนอนหลับฝันดีดูแลสุขภาพนะคะ
เพราะ ถ้าเป็นไปได้นะคะเราควรนอนประมาณ4 ทุ่มนะคะ
ถ้าเป็นไปได้
เพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามารับชม ไลฟ์สดการเทสครั้งนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
การเทสครั้งนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ